สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทางช่องก็จะได้มา สรุปสองตัวล่างกันนะครับ <coughs> ใกล้วันเวลาตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับ พี่น้องเหลือ ไม่กี่วันแล้วนะครับ เหลืออีกสองวันใช่ไหมพี่น้อง พรุ่งนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะครับ นะครับ เหลือแค่อีกสองวันนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้เลยนะครับ พร้อมฟันธงให้เลยนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ผมจะใช้หลักหน่วยสองสูตรนี้นะครับ พี่น้องลองมาดูกันก่อนนะครับ ที่ไปที่มานะครับ ตัวชนผมจะมา วางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ ลองมาดูครับ ตั้งแต่งวดแรกนะครับ เห็นครับ ผลที่ออกอยู่ที่ แปดเจ็ดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ แปดเจ็ดนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่แปดห้านะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง วางไว้ที่ว่าผลลัพธ์ออกอยู่ที่แปดเจ็ดนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ผมจะจับมาชนกันนะครับว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ สูตรนี้ก็จะได้หกสองเจ็ดนะครับพี่น้อง สูตรนี้ก็จะได้ เก้าแปดหกนะครับ พอดีตัวชนก็คือเลขหกนะครับ ตัวชนไม่มานะครับ งวดนี้นะครับ แต่ก็มา สูตรนี้มาเลขเจ็ดสูตรนี้ก็มาเลขแปดนะครับ ถ้ามาประกบคู่ก็น่าจะนะครับ เห็นเงินเข้ากระเป๋านะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่แปดเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดถัดมานะครับ ก็ไม่ชนนะครับ ไม่ชนนะครับ มาประกบคู่ก็จะได้ เก้าชุดตรงนะครับ หรือว่าไปกลับก็จะได้สิบแปดชุดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่สองศูนย์นะครับ สูตรนี้ก็เข้าเลขสองสูตรนี้ก็มาเลขศูนย์นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สองศูนย์นะครับพี่น้อง แล้วถัดมานะครับ สูตรนี้ได้ห้าหนึ่งหกนะครับ สูตรนี้ได้เจ็ดหกสี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตัวชนก็คือเลขหกนะครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ งวดนี้ก็เหมือนกันถ้าตัวไหนชนผมจะวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็มาประกบคู่ให้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ สูตรนี้ก็ได้ห้าหนึ่งหกนะครับ สูตรนี้ก็ได้สี่สามหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะมาชนตัวไหนครับพี่น้อง จะมาชนอยู่ที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับพี่น้อง สูตรนี้ได้ห้าหนึ่งหกสูตรนี้ได้สี่สามหนึ่งนะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ผลสองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วถัดมานะครับ ได้ห้าหนึ่งหกเหมือนกันนะครับ ตัวเลขทำไมมันเหมือนกันสามงวดแล้วนะครับ ห้าหนึ่งหกนะครับ ตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็ได้เก้าแปดหกนะครับ เห็นไหมครับตัวชนตัวไหนครับ ตัวชนก็อยู่ที่เลขหกครับเห็นไหมครับ สูตรนี้ก็มีเลขหกสูตรนี้ก็มีเลขหกนะครับก็ชนอยู่ที่เลขหกตัวเดียวนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สองหกนะครับ เลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาก็ สูตรนี้ได้หกสองเจ็ดนะครับสูตรนี้ก็ได้ห้าสี่สองนะครับพี่น้อง ห้าสี่สองนะครับ แต่ว่าตัวชนก็คือเลขสองนะครับตัวชนก็คือเลขสองไม่มานะครับพี่น้องตัวชนงวดนี้ไม่มานะครับ แล้วก็สูตรนี้ได้หกสองเจ็ดก็หลุดไปด้วยนะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์ใช่ไหมครับ ไม่มีเลขห้าและก็ไม่มีเลขศูนย์ครับสูตรนี้ก็ได้ห้าสี่สองสูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับพี่น้อง ยังเข้าเลขห้านะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมางวดที่แปดนะครับได้เจ็ดสามแปดนะครับสูตรนี้นะครับเจ็ดสามแปดและอีกสูตรหนึ่งก็ได้สี่สามหนึ่งนะครับ สี่สามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามแปดเห็นไหมครับพี่น้องมาชนอยู่ที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่หกสามนะครับ ที่ผ่านมานะครับเลขสามก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ แล้วถัดมานะครับถัดมา ได้หนึ่งเจ็ดสองนะครับสูตรนี้ได้หนึ่งเจ็ดสองและอีกสูตรหนึ่งก็ได้สี่สามหนึ่งนะครับได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยสี่สามหนึ่งนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง ก็จะมาชน เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับสูตรนี้ก็มีเลขหนึ่งสูตรนี้ก็มีเลขหนึ่งผลลัพธ์สองตัวล่างระบาลที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่สามหนึ่งใช่ไหมครับ เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่านะครับยังเดินหน้ากันต่อนะครับ แล้วงวดที่จะถึงนี้แหละครับพี่น้องแล้วงวดที่จะถึงนี้แหละครับ มาชนตัวไหนกันนะครับพี่น้องลองมาดูกันครับ สูตรนี้ได้เจ็ดสามแปดนะครับสูตรนี้ได้เจ็ดสามแปดและอีกสูตรหนึ่งได้สามสองศูนย์นะครับพี่น้อง เลขสาม จะกลับมาอีกหรือเปล่าพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มา มาชนกันแล้วตัวไหนชนก็น่าจะมาเป็นหลักหน่วยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ จะมาหรือไม่มาก็อยู่ที่สูตรนะครับพี่น้องผมก็ ชนให้เห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับงวดที่ผ่านมาที่ออกสามหนึ่งก็ชนอยู่ที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ แล้วงวดนี้ก็ชนอยู่ที่เลขสามตัวเดียวนะครับว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับพี่น้อง ก็นะครับ ปัญหาก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าครับแล้วอย่างผมก็จะเอาสูตรนี้มานะครับ สูตรนี้มาประกบคู่ให้เลยนะครับ มาประกบคู่เลขสามให้นะครับ ถ้ามาประกบคู่ก็ได้แค่สี่ชุดตรงนะครับพี่น้องพร้อมสรุปให้เลยนะครับพี่น้องมาลุ้นกันเลยครับพี่น้องสองสูตรก็ชนเลขสามตัวเดียวนะครับพี่น้อง สองสูตรนะครับพี่น้อง ส่วนเลขสามนะครับ ส่วนเลขสามนะครับ ผมจะวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ หน่วยก็คือเลขสามตัวเดียวนะพี่น้องแล้วหลักสิบนะครับหลักสิบผมจะวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ผมจะใช้สูตรนี้นะครับพี่น้อง สูตรนี้ก็นานๆก็จะหลุดนะครับพี่น้อง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมจะวางไว้เป็นหลักสิบให้นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าได้แล้วพี่น้อง ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับพี่น้อง ก็ได้แค่สี่ชุดตรงนะครับพี่น้อง ได้สี่ชุดตรงนะครับ อ่า ได้แล้วอันนี้เป็นหลักหน่วยได้แค่เลขสามตัวเดียวพี่น้อง ได้สามตัวเดียวนะครับสรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับพี่น้อง ก็สรุปแต่ละทีก็ไม่เคยนะครับไม่เคยเข้าเลยนะครับ มาประกบคู่ไม่เคยเข้าเลยแต่ละสูตรก็เข้ากันดีจังนะครับ เวลาผมมาประกบคู่แล้วก็มาสรุปสองตัวล่างให้ อีกสูตรหนึ่งเข้าอีกสูตรหนึ่งก็ไม่มาก็พลาดกันไปนะครับพี่น้องมามาลุ้นกันพี่น้อง เผื่อท่านไหนมีโชคลาภก็ลองไปติดดูครับ ซื้อยังไงก็ถูกนะครับถ้ามีโชคนะครับ ถ้ามีโชคมีดวงนะครับซื้อตัวเดียวก็ถูกนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ผมมาประกบคู่ให้เลยนะครับพี่น้องได้แค่สี่ชุดเองนะครับ แปดสามนะครับ แล้วก็เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สาม แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสามงวดที่ผ่านมาก็ออกไปแล้วนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับ เผื่อเขากลับมาอีกก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็กันไว้ด้วยพี่น้องกันไว้ด้วยนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่างวดที่ผ่านมาออกสามหนึ่งงวดนี้อาจจะออกหนึ่งสามก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง ตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ ถ้าเราคาดหวังว่า ตัวนี้ไม่มาเกิดมันมานะครับ นะครับสามารถมาได้ทุกตัวเลขครับ เพราะเราก็ไม่รู้นะครับว่า ตัวเลขกับกองฉลากที่เราคิดคำนวณนี้มันจะมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องสี่ชุดนี้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับ ผมก็จะไม่อยากตัดชุดใดชุดหนึ่งออกนะครับพี่น้องก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนะครับ พี่น้องจะไปเน้นชุดไหนก็อยู่ที่ตัว พี่น้องนะครับ แปดสาม เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สาม และหนึ่งสาม นะครับพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหลือแค่สามชุดนะครับพี่น้อง แปดสาม เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สาม หนึ่งสาม สามหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็ออกแล้วนะครับ งวดสูตรนี้ก็ไอไอชุดนี้ก็เบาๆหน่อยได้นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่ถ้าชื่นชอบผมจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับพี่น้อง นะครับ สองชุดนี้นะครับ ผมชอบเน้นสองชุดนี้นะครับ แปดสาม แล้วก็ เก้าสาม นะครับพี่น้อง วิ่งผมให้ตัวนี้เลยนะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างให้ตัวเดียวนะครับพี่น้อง วิ่งล่าง สามตัวเดียวนะครับ สายวิ่งก็ลองไปติดดูนะครับ สามตัวเดียวนะครับ ผมให้แค่ตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างนะครับ สามตัวเดียวนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่เคยกดติดตามให้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆสูตรเด่นๆ ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ถ้าได้กดติดตามกันไว้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ สองวันนะครับ ตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับ ก็หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ที่ผม เน้นๆไว้ให้นะครับ ก็มี แปดสาม และ เก้าสาม นะครับ ศูนย์สาม และก็ หนึ่งสาม ก็กันไว้นะครับพี่น้อง ไปกลับด้วยนะครับพี่น้อง ไปกลับด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ ที่เขาเข้ามารับชมในช่องไทย พารวยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ